อันมาเฮา
ปิ้งกบ มันๆครับพี่น้องครับอีกแล้ว
มื้อนี้คือฝนสิตกอยู่เนาะ
อืมใส่ยกเบิ่งไงปิ้งกบอู้มันวะโอ้ปิ้งกบเลยพี่น้องเลย
พร้อมใส่อันนั้นบ่พร้อมใส่กบไปสาวลังในกบสี่ตัว
หืม <laughs> ได้กบสี่ตัวมันอึดแล้วส่วงนี่กบเนาะเบิ่งก่อนนะครับ
เขาง่ายบ่นะ
ปิ้งแซ่บๆกินกับตำบักถั่วเนาะ
อืม
ของมักเพิ่นปิ้งกบ
มันเขาง่ายบ่นะกบ
กินกับตำบักถั่ว
อุ๊ยหาว
เออตำบักถั่วกินกับปิ้งกบแซ่บๆครับพี่น้องครับ เมนูง่ายๆบ่ได้กินโดนนะปิ้งกบพุ่นนะโอ้กบเหลืองๆเลยครับเออพี่น้องเอ้ยตำบักถั่วแซ่บๆกินกับปิ้งกบบ้านเฮาอาหารบ้านเฮาอิหยัง <laughs> เมียตำบักถั่วปีฤดูกาลตำบักถั่วปี
ตัวปีนะแซ่บกว่าหมู่เนาะตำมา
อืม
ก็แหละ
เอ้ยพอแล้วใส่ปวดแหละปลาแดกตวงปลาแดกตวงปลาแดกแซ่บๆครับเสร็จตอนมันนำอือนะหางหนึ่งพอพอได้จำอืมพี่น้องเบิ่งพอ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 ยั่วก่อนเนี่ยอืมตำบักถั่วปี
ต้นแห้งก็บ่ได้ย้านมันขวม
อืมชิมเบิ่งอืมจั่งใดสุดยอดพอดีกินจั่งใดขาดอะไร ขาดปลาแดกพอแล้วใส่เยอะอือแซ่บๆครับพี่น้องครับอื นะ ตำบักถั่วปี คักขนาด อืม
ตำบ่แดก
กินกับปิ้งกบหวานอู้พุ่นนะ
ตำปลาแดก
ปิ้งกบมาพร้อม แซ่บๆนำกันเลยครับพี่น้องครับ เมนูเฮา กินง่ายๆไป
อืม บ่แซ่บจั่งใดแต่ปลาแดก
อืมเมนูอร่อยอร่อยกับแม่ออกค้ำ
บ่กินดอกหมูไก่กินแต่เนี่ย
ปิ้งกบครับพี่น้องครับ
บ่ได้กินโดนนะ
แซ่บๆนำกันเลย
บ่ได้กินแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อืมคักมันอยู่ ปิ้งกบเจ้ามากินหัวมันตัว ไหวๆใส่หัวโลด
อืม
แล้วก็ตำบักถั่ว นี่ใส่ปลาแดกตอนพร้อม หมก ผักกับเฮากับผักกระจอง โอ้เด่นอุ่ยก่อนเลยเว้ย ปิ้งกบอร่อยอร่อย กับตำบักถั่วครับจ้ำมาเลย โอ้ อืมเป็นไง
นั่นเลย
นัวเลิก อืม มื้อนี้อาหารพิเศษแน่น้อยหนึ่ง
คือสิแบบอิหยัง
พิเศษตัวปิ้งกบเออ
กบเนาะ
พิเศษตัวปิ้งกบกับตำบักถั่ว ก็สิพิเศษตัว เออนะ อือจำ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  เออจำจำจำอือ อืม
ตำใส่บักขาม
ยังก็
ตำกบใส่บักว่า ตำถั่วใส่บักขาม
มา
อืม
ใส่บักขามก็ใส่กระปูดอง
อืม
มันก็ได้เป็นตาแซ่บ อืม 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 คักขนาดเนาะ
ว่า
อืมมากินหัวมันได้เพิ่น มากินหัวมัน ยำปวดเลยเอ้ย แซ่บ
กินอยู่คนปีกหัวมันคำตุ่มกินตะโกยมัน
บ่ นี่ไง ปิ้งกับต้มบ่คือกัน
ต้มไม่มันหยำบ่ บ่ละเอียดครับ
อืม นะ จำจำจำ เมนูง่ายๆครับมื้อนี้ครับ อืม อืม อ่าแซ่บๆนำกันครับนะจำปลาแดกแล้ว เป๊ะเป๊ะ คนมักปลาแดก เพิ่นนี่กินได้ง่ายๆเบิดทุกอย่าง บ่ว่าแต่แนวใด ดึกมันโลด ที่มื้อหลังสิต้มเอี้ยนให้กินได้เอี้ยนมาโลหนึ่ง กินอยู่วะ
อืม
ได้เอี้ยนมาโลหนึ่งมื้อหลังสิต้มให้กิน
อืม อยากกินปีกมัน
ม เข้ากันดีเลยครับปิ้งกบกับตำบักถั่วนี่ สุดยอดเลยล่ะ อืม
อืม